อืมนิกน้ำปรับมาใหม่ดีเลยครับโพล่าน้ำด้วยใช่ไหมฮะโพล่าน้ำปรับใหม่ด้วยเหรอวะ ใช่เหรอโพล่าน้ำปรับเหรอจริงจังปะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บ เฮ้ยโพล่าน้ำปรับใหม่ด้วยเหรอ ใช่เหรอ ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยมีโพล่าน้ำพอดีนะเนี่ย อืม ฟังแล้วดูดีขึ้นเลยช่างเข้ากันเหลือเกิน <laughs> เอื้อ อุ้ยโพล่าน้ำโพล่าน้ำผมใส่รูนมั่วนะไม่ต้องสงสัยนะครับผมเออใช่เหรอปรับมาใหม่เหรอ <coughs> อ่ะ skill หนึ่งเกาะแตกสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนความเร็วในการโจมตีของศัตรูอ่าโอเค การโจมตีจะติดคีเสมอเมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสริม เฮ้ย ว้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill สองว้าวมาก การโจมตีจะติดคีตีเข้าเสมอเมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลัง โอ้ Amazing ไม่ต้อง skill สามแล้วขอ skill สองแล้วไปคุยกับรากมะม่วงได้เลยโอเคได้โอเคโอเค การโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแช่น้ำแข็งเย็น ฮะการโจมตี skill เนี้ยจะโจมตีสามครั้งเอาพูดง่ายๆมีแต่ละครั้งยังมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแช่แข็งเวลาหนึ่ง turn นอกจากนี้หากศัตรูตายหรือถูกแช่แข็งจะ หลังจากโจมตีจะได้ turn ทัน ว้าว Amazing ว้าว เนี่ยหากโจมตีศัตรูตายหรือถูกแช่แข็งจะมีโอกาสโจมตีอีก turn หนึ่งทันที ว้าว ในที่สุด ในที่สุดมันก็ได้ใช้งานแล้วสินะว้าว นี่สินะของจริงนี่สินะที่เราต้องการ <laughs> ลองแม่งลองแม่งก่อนแล้วแป๊บนึง อุ้ยของเขาดีจริงครับผมทุกคนเออ อุ้ยเยี่ยมเยี่ยมของเขาเยี่ยมมาก ผมต้องหา อี เอ็กซ์ View กับ Neme ใช่ไหมครับผม ภาพรวมผมว่าหนักไปทาง View มากกว่า View X View X นะครับผมฟักน้ำด้วยนะฟักน้ำก็น่าเล่นอยู่เพราะวันชอบเล่นอยู่ แป๊บหนึ่งนะ ผมว่ามันไม่น่าเข้ากันนะเอานี่มีไฟส่วนใหญ่มันเก่งขนาดไหนไปทางตีคนมากกว่าครับผมปรับทั้งสอง skill เลยยังไม่สามสิบมาบ่นแก่ผมห้าสิบยังดูหนุ่มโอ้ยพี่โอ๊ต <laughs> ผมห้าสิบยังดูหนุ่มๆอยู่เลยโอ้ปะโถ บอกเขาบอกความจาเขาบอกความจาแหมสูอยู่ดีโอ้โหของเขาดีจริงครับผม โอ้ พี่โอ๊ตสามสิบนะครับผมเออพี่โอ๊ตห้าสิบนะฮะแต่แต่ยังดูหนุ่มอยู่เลย <laughs> ชอบชอบชอบอืมชอบชอบ น้องวันถูกใจสิ่งนี้ชอบชอบชอบ ผมว่าน่าจะใส่เป็นรูนแมวน้ำได้นะรู้สึก นี่เจอแล้ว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 มามามาลองอันนี้ลอง test ดูนะลอง test ดูนะ มันปรับทุกธาตุเลยไอ้ skill สองจริงเหรอ skill สองปรับทุกธาตุเลยเหรอทุกคน แป๊บเกาไข่แป๊บนึง เฮ้ยถอด rune ทุกคนครับถอด rune ฟรีมาแล้วนะถอด rune ฟรีมาแล้วนะ เฮ้ยลองสิครับรออะไรครับผมลองดิลองดิ เฮ้ยลองสิ เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอเว้ย มันติดคีเสมอด้วยนะ skill สองเออว่าไปทำไปเล่นไปนะ ได้ได้ ขอใครดีอะ ขอเป็นเฮ้ยนี่นี่เร็วป่ะวะเราน่าจะเร็วกว่า เฮ้ยไม่ใช่ มันเร็วกว่าสลัดปะเนี่ย เอ้ยไม่เร็วเข้าไม่เร็วกว่าสลัดโอเค เบสใกล้ๆกันโอเคไป อืม นิกน้ำรีวิวไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไวไปปะวะ แป๊บนะลีด ให้เกียรติลีดกูด้วยแป๊บนึง ลีดสามสาม เฮ้ย นายเราลีดสามสามนายให้เกียรติเราหน่อยดิ <laughs> เขาบ้านแรกลื่นเลยนะไอ้ลีดสามสามเลยนะเว้ยทำเป็นเล่นไป ถ้า skill ตายถ้า skill ตายแช่แข็งจะใช้ skill ต่ออันนี้ไม่น่าจะตายว่ะ ในวันทำทีม golem ใหม่ยังเห็นเห็นคลิปแล้วแต่ผมมองว่ามันไม่ work เท่าไหร่ แป๊บนะ ขอเข้าบ้านแบบดีๆก่อน แหมแต่จะลองทีมแต่ละทีมนี่คือแบบนะจ้ะ นี่อย่างวะ แม่ เนี่ยพอจะลองทีมสักหน่อยเอ้ยอันนี้น่าจะพอไหวอยู่ ในวันมัวแต่ติดสาวไม่สนใจข่าวสารเขาปรับ skill มาตั้งนานแล้วจริงเหรอ <laughs> อุ้ยบ้า ก็ก็ใส่ใจอยู่นะ มา buff ให้ชาแวบ อ่า skill สามก่อน skill สามถ้าติดแช่แข็งแล้วมันจะได้ skill สองอีกแล้วก็ทำ damage ได้ โอเค ไปปักปักเอ้ยแช่แข็งอู้ congratulations yeah yeah อย่างนี้สิวะมันต้องอย่างนี้สิวะ skill สองมันเข้าเท่าไหร่วะ มาเพื่อน บัก สามหมื่น เย็ดเค ว้าว ว้าว เฮ้ยแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน เฮ้ยมึงจะดูดหมดทุกตัวไม่ได้นะเว้ย โอ้สามหมื่นครับทุกคน อย่างแรงอ่ะ skill สองจะติดคีเสมอถ้าในกรณีที่ศัตรูไม่ติดสถานะ buff buff ฟ้าไม่มี buff ฟ้า ปังครับผม เหมือนแรงแต่ไม่ใช่ แพ้แพ้เอ้ยแต่ว่าโอ้ยได้ว้าวว่ะได้ว้าวว่ะเฮ้ยคือมันมันทำ rune ง่ายขึ้นอ่ะมันไม่ต้อง skill สองมันไม่ต้องหนักคีแล้วก็ skill สามเป็น feel แบบประมาณว่าซีซี สายแบบสายแบบขอแค่แช่แข็งติดน่ะเอออาจจะทำแบบก็ชอบลุ้นไปแบบขี้แดมเราเน้นไปทางขี้แดมเลยเรียบร้อยที่แสงเฮ้ยเราเน้นรีวิว <laughs> ไม่เน้นชนะเราเน้นรีวิว โอ้ยต้องต้องรีปีกวะเนี่ยอยาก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 ลองเล่นดูรีปีกก่อนแล้วกันนะอืม หรือบ้านนี้ได้อยู่นะใช่ปะวะน่าจะได้แหละ พี่ครับถ้าอินุเดฟไม่ถึงสองพันเล่นได้ไหมครับผมมันเล่นยากครับผมเล่นได้แต่มันเล่นมันเล่นยากแค่นั้นเอง ในวันทำทีมโกเลมใหม่ยังครับผมในมุมมองผมว่ามันทีมพิษเนี่ยมันทำง่ายกว่าทีมโกเลมใหม่อีกโกเลมใหม่อาจจะได้เวลาที่ที่ดีขึ้นแต่ผมมองว่าอะในสัดส่วนการใช้งานนะไอทีมพิษเนี่ยมันไปได้กว้างกว่านะเออใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่ากับการทำเท่าไหร่ ดูดูดู skill สามมันแรงเท่าไหร่กันวะ อืม แป๊บปักปักปักก็ไม่แรงมากนะจะจะอยู่ที่ rate ประมาณสัก สักแปดเก้าพันนะครับเพราะ skill สามผมมันไม่ได้เน้นคีไงเออเราไปเน้นที่ skill สองกันนะครับ โฟกัสที่ธาตุลมโฟกัสที่ธาตุลม ปักสามหมื่นครับผม คือมันแรงมากอ่ะ สามหมื่นเลยนะเว้ยคือแรงจริงอ่ะ เฮ้ยแรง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 เลยอ่ะอืมแรงแรงแรงใช้ได้ใช้ได้ อืม ผมได้นินจาลมมามันน่าปั้นไหมครับ น่าปั้นไหมเหรอนินจาลมผมมองว่าเอ้ยมันก็น่าเล่นอยู่มันน่าเล่นเป็นตัวที่มันสามารถทำ damage พิษได้ลดลดเกรดได้ก็ก็เป็นตัวที่น่าเล่นน่าจะไปเหมาะกับการที่ไปลงแบบไอ้โหมดของ เขาจำจำชื่อมันไม่ได้ที่มันเป็นฟาร์มไอ้พวก เอลดูเนียอะไรพวกนั้นอ่ะมันจะเป็นโหมดขั้นสองอ่ะเออที่จะเป็นบอสบอส เขาเรียกว่าอะไรบอสผีเสื้อมั้งถ้าจำไม่ผิดจำไม่ผิดนะผมไม่ค่อยได้ลงฟาร์มหาไอ้นี้สักเท่าไหร่ เป็นบอสอะไรวะ จะเป็นดันพวกขั้นสองอ่ะจะไปอยู่พวกชั้น fairy อ่ะเออที่มันจะเป็นดันบอส fairy จำจำชื่อมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวให้ดู มันก็เป็นตัวที่น่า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 เล่นอยู่เหมือนกันนะอืมเรียบร้อยฮะรีแสงเน้นรีวิวไม่เน้นชนะเข้าใจ feel ไหมเออ ในวันครับถ้าอินูไม่ถึง สองพัน เล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมอืม ลื่นลิสลิสเดอะแบกเขาเรียกว่าลิสเดอะแบกครับผมแบกเขาแบกของเขาดีจริงครับผม เฮ้ยว้าวนะได้ว้าวนะเว้ยจริงๆ นี่ว้าวเลยครับผม เอาเพื่อน นายมาเซาะแซะกับเราก่อนนะ นายมาเซาะแซะกับเราก่อนนะ เขินเลยเมื่อกี้ รู้สึกว่าทำไมตอนปีกแตกทำไมผมไม่เลือกโพล่าน้ำฟะเลือกสกายน้ำมาแอบเสียดายนิดๆเอ้ยไอสกายน้ำมันเป็นตัวที่เล่นยากนะในคือถ้ารูนไม่ถึงมันเล่นยากอันในในมุมมองผมผมมองว่าอย่างนั้นนะเออแต่โพล่าน้ำตอนนี้มันปรับมันเหมือนกับให้มันเล่นง่ายขึ้นเยอะพอสมควรอยู่ หลุมธาตุน้ำอ่ะเออใช่ใช่ เป่าไม่ตายเว้ยมังกรเราแบบ เรารูนกากไปใช่ไหมมังกรเนี่ยเป่าไม่ตายเนี่ย ดันเอาไว้ขึ้นขั้นสองไหมครับผมมันมันจะเป็นตัวบอสน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะคือดินจาลมมันสามารถใช้ได้คอนเทนต์บางคอนเทนต์อยู่นะก็เป็นตัวที่เก่งอยู่แต่แต่ผมไม่ได้ปั้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากปั้นนะอยากปั้นแต่ด้วยความที่ว่าเออมันมีตัวโปรเจกต์ที่ให้ผมปั้นเยอะกว่านะครับผม โพไซดอนน้ำควรใส่ rune อะไรดีครับผม swift คี swift stun หรือไม่ก็ swift วิว stun วิว work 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 นะครับผม ในมองในมุมมองผมผมมองว่าโพล่าน้ำมันมีจุดเสียอยู่จุดหนึ่งนะ มันเป็น speed ช้าไปหน่อยนะครับผมการบิวทาง speed จะค่อนข้างลำบากนิดๆนะครับผมแต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเล่นนะครับน่าเล่นน่าเล่น ตั้งแต่ skill สองปั๊มคือคุณคิดสภาพนะธาตุลมอ่ะโดน damage สามหมื่นอ่ะ ธาตุน้ำตีธาตุลม damage สามหมื่นไม่ไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ยมันไม่ใช่แบบเด็กน้อยหอยสังเลยนะเว้ยมันแรงมาก ปกติธาตุน้ำอ่ะตีธาตุลมโอกาสฉลับสูงมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า combo ง่ายมากติด skill สาม skill สามติดแช่แข็งหรือตายปั๊บ skill สองต่อเลยดู ปักปักแล้วโอกาสแช่แข็งถือว่าเยอะขึ้นด้วยนะปึ๊บเห็นไหม ได้ turn ทันทีโดยที่ไม่ต้องแทรกไม่โดนแทรกด้วยนะอืม สามสอง action ปึ้งครับสามหมื่นสี่ครับผม skill ไม่เต็มเน้นถ้า skill เต็มแรงกว่านี้นะครับถ้า skill เต็มจะแรงกว่านี้อีก นะฮะ โอ้ของเขาดีจริงว่ะเฮ้ยรู้สึกว้าวมาก ไอ้บ้านนี้เราได้อยู่ ทีมโกเลมใหม่เป็นทีมแบบไหนล่ะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอันนี้พี่ต้องส่งมานะครับผม อันนี้ให้เครดิตพี่ต้องก่อนนะครับพี่ต้องแกส่งมาให้ผมดูสักพักแล้วแหละนะครับแต่ว่า เอ่อส่วนตัวผมไม่ไม่ได้รู้สึกว้าวมากขนาดนั้นนะครับอืม อ่ะทีมพิกเออทีมโกเลมใหม่นะครับลองเข้าไปดูได้นะครับเป็นของต่างชาตินะครับก็ส่วนตัวผมไม่ได้ติดติดตามเพราะว่าไม่แน่ใจนะครับผมให้เครดิตเขา เหมือนโพล่าโพล่าเหมือนไบสันครับมีดีแต่ speed ต่ำมากถูก speed ต่ำเกินนะครับอ่ะลองดูว่าแช่แข็งติดไหมปักปักอ่ะไม่ติดงานงอกครับผม <laughs> ไม่ติดก็ skill สองก็มีค่าแค่นั้นนะเออจริงๆเฮ้ยเย็นก่อนพ่อเย็นก่อนเย็นก่อนพ่อเย็นคุยกันก่อนนะแป๊บนึง เอ้ย โอเคครับไปเพื่อน บักครับสี่หมื่น What the fuck โอ้ ไออีฟีดลมผมอีฟีดลมมันไม่ไม่ไม่อันนี้คือคือในในมุมมองผมผมมองว่าโพล่ามันมีจุดขายของมันนะคือคุณคิดสภาพดูนะปกติ skill สองอ่ะปกติ skill สองหรือถ้าเราตีธาตุลมอ่ะส่วนมากจะไม่คีนะธาตุน้ำลองสังเกตดูได้ธาตุน้ำ ถ้าตีธาตุลมอ่ะจะไม่ค่อยคีเว้ยแต่ว่าโพล่ามันแบกมันแหวกทุกสายมันแหวกทุกอย่างออกไปเลยอ่ะคือโพล่า skill สองมันคีเว้ยต่อให้มันเป็นธาตุลมมันคีแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ นี่คือจุดขายของโพล่าผมมองว่าเอ้ยเนี่ยมันคือจุดว้าวเว้ย เออนี่คือจุดว้าวเว้ยเออเดี๋ยวมาลองไอโอนิมุชะไม่ต้องพูดถึงแม่งมันโหดอยู่แล้วไอตัวเนี้ย ไอตัวนรกนี่มันเก่งอยู่แล้ว <laughs> ตัวตัวนี้แบบโหสุดๆจริงนะครับผม เต็มที่เพื่อนเต็มที่เลย What อ่ะโอนี้ผมน่าจะโดดประมาณสักสามสิบสี่สิบเคได้มั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวดูโอนี้ skill สองกันนะ บับ ปึ้งสามสิบสามสิบสามเค ถ้าเทียบกันจริงๆกับตัวของโพล่าน้ำเองอ่ะเท่าเทียบเท่ากับ damage มัน top form กันแต่ในมุมมองผมผมมองว่าโพล่าน้ำมันน่าเล่นและมันว้าวมันทำ rune ง่ายก็ถึงแม้ตัวโอนี้มันจะทำ rune ง่ายกว่าโพล่าน้ำก็จริงนะแต่ผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบ damage ถ้าเป็นธาตุธาตุเนี่ยผมมองว่ายังไงเชิงธาตุเนี่ยตัวธาตุลมมันก็น่าเล่นนะน่าเล่นผมมองว่ามันน่าเล่นนะครับผม ในวันถูกใจสิ่งสิ่งนี้ครับผม ได้ content แล้วเว้ยเออของเขาดีจริงครับผม โจ๊กลมมันศาสตร์อยู่ที่ประมาณสอง มันศาสตร์อยู่ที่ดอกละประมาณ สิบเค อ่ะเออแต่อีโจ๊กมันทำ rune ยากนะถ้าเทียบกับโจ๊กกับการทำ rune โจ๊กจริงอ่ะโจ๊กมันต้องคี นะครับโจ๊กมันต้องคีนะครับผม โพล่าหลังปรับท่านประเมินพลังค่า น้อยไปเฟ้ยใช่ไหม <laughs> ของเขาดีจริงครับผมของเขาดีจริงครับผม โพล่าน้ำ skill ยังไม่เต็มถ้าเต็มมากกว่าสามหมื่นค่ะผมมันมองว่าน่าจะไปสี่ถึงห้าหมื่นได้เลยนะตอนของไอ เห็นเมื่อกี้ของพาราดินแสงโดนไปสี่หมื่นหนึ่งเน้นสี่หมื่นหนึ่งถ้า skill เต็มมองว่าอาจจะทะลุห้าได้แล้ว rune ของผมอ่ะมันไม่ใช่ rune ขี้ dam ด้วยเว้ยลองคิดสภาพถ้าใส่ขี้ dam เข้าไปยัด เอ ดี เข้าไปอีกคือมันจะ work ขนาดไหนเออ อันนี้คือยัง rune แบบเด็กน้อยหอยสังอยู่นะจริงๆเออ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่า work ถือว่า work ของเขาดีจริงครับน้องๆอืม อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะไอทีมที่ ใช้บางใช้ทีมธาตุลมเนาะเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นจากมันสามารถเปลี่ยนเป็นนินจาลมพวก damage ลมมาเกี่ยวได้หมดเลยนะอืม อันนี้ผมใช้ธาตุน้ำไปด้วยแล้วกันนะครับผม rune ไม่ยากแนววานสกายน้ำถึกบวกเร็ว damage มันแรงขึ้นเงื่อนไข skill การใช้งานคือเราฝั่งตรงข้ามต้องมีตัว buff อย่างโกงรีวิวจากการใช้งานจริงแต่แพ้ดีเคลมใช่ <laughs> เนี่ยมัน <laughs> คือทุกอย่างแม่งมาดีนะแต่มัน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 มาเขียนคำว่าแต่แพ้ดีเคลมเนี่ยแบบคือแบบรีวิวมาแบบหลักล้านอ่ะเรามาจบหลักร้อยที่ดีเคลมเนี่ยแหละเออเซ็งเป็ดเลยนะครับผม ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะฮะเออ ดีครับจานอูสวัสดีพี่อูครับผมสวัสดีช่องใหม่พี่อูด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามพี่อูช่องใหม่ก็ไปกดติดตามได้นะครับผมพี่อูบูชแนลนะครับผม เออฮะ เป็น เสียดายนะเสียดายความรู้ที่ได้จากช่องเก่านะเสียดายมาก นะครับอืม ผมลองใช้ทีมพิษลงชั้นสาวกังฟูตัวพิษตายก่อนครับมีทีมไหนแก้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอันดับแรกถ้าทีมพิษตายก่อนเราต้องมามองก่อนนะว่าเอ้ยเพราะอะไรทีมพิษมันถึงตายเร็วขนาดนั้นนะเออ ชิบหายแล้วกู แป๊บ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ยปกติมันไม่ fail นี่หว่าเอ้ยลืมไปว่าปรับ rune Phoenix ใหม่นี่หว่า เวรละ ลืมลืมว่าปรับ rune Phoenix ใหม่ใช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 ่ <coughs> สวัสดีครับพี่บูพี่พี่พี่บูพี่บูพี่บูนะชื่อลูกเขาแกชื่อพี่อูเว้ย <laughs> ลืมว่าปรับปรับ rune Phoenix ใหม่นะครับไม่ได้ปรับเป็นสายดันนี่หว่าลืมลืม อย่าลืมโพล่าน้ำ skill ยังบอเต็มเด้อนะครับผม ก็มันไม่มีเดวิมอนให้กินแล้วอะ <laughs> มันได้แค่นั้นแล้วอะเออ โอ้ถ้า skill เต็มมันจะความเสียหายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่วะยี่สิบห้าเปอร์ก็อาจจะแรงขึ้นมาสักประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะในภาพภาพรวม สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นห้าพัน หรือประมาณนี้ นะครับผม ดีครับจานเมธใช่ไหมเออดีครับอ่าคุณอู๋ผู้รักครอบครัวมาดูในวันจอมเจ้าชู้ด้วยเหรอเอื้อ เนี่ยนายตั้งแต่ในวันติดหมีแล้วนะมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วนะครับผมเป็นตัวศาสตร์ไอ้หน้าอีกตัวที่ดีเลยสินะใช่ใช่ใช่ ก็น่าเล่นนะน่าเล่นนะครับผมน่าเล่นอืม ใช้ได้ใช้ได้ ดีเคลมมันตัวค่าทีม speed ถูกต้องฮะ